อื้อหือ เจนนี่ไม่อ่อนโยนภาพเซ็ตล่าสุดทำบลิงค์ตายเรียบ เจนนี่เป็นไอดอลที่ขึ้นชื่อเรื่องของความ fierce มากๆ ด้วยใบหน้าที่ค่อนข้างดูออก แนวจิกๆดุๆ บวกกับภาพลักษณ์และ inner บนเวที ยิ่งทำให้สาวเจนนี่ดูแซ่บเข้าไปใหญ่ แต่เธอคนนี้ก็มีมุมน่ารักน่ารักจนแฟนคลับต่างชาติเรียกเธอว่ายายเกียว เพราะอดที่จะเอ็นดูแก้มนุ่มๆของเธอไม่ไหว และล่าสุดเจนนี่ก็ทำเอาบลิงค์ใจสั่นกันเป็นแถวกับเซ็กแอปเพียวเสน่ห์อันเหลือล้น ที่ดึงดูดให้คนจับตามองที่เธอได้ไม่ยาก เจนนี่แบล็คพิงค์ในการร่วมงานแบรนด์แฟชั่นชั้นนำระดับโลก อย่างคาลวิน ไคลน์ในฐานะพรีเซนเตอร์อวดความแซ่บจนแฟนใจสั่นระรัวระรัว หลังจากที่ภาพเซตนี้ได้ถูกปล่อยออกมานั้น บลิงค์ไทยก็ฮือฮาหนักมาก พร้อมติดแฮชแท็ก #เจนนี่ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งประเทศไทยเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณภาพเจนนี่แบล็คพิงค์ภาพแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ